สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับผม วันนี้พา วันนี้มาทักทายกันนะครับ วันนี้ถ่ายทอดสดนะครับผมเข้ามาครับเข้ามา <laughs> มีคนเข้ามาเบิ่งมาเนาะ <laughs> ครับกับช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับเข้ามาคุยกันเข้ามาทักทายกันนะครับผม สวัสดีจ้าหน่อย ครับเข้ามาแล้วครับผมเข้ามานะครับเข้ามาสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามานะครับผม เข้ามาครับเข้ามามาคุยกันมาพูดคุยกันครับผมวันนี้ เอาสวัสดีจ้าก่อนลูก สวยก่อน สวย ไหนคือบ่เห็นอันนี้วะ สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับผม ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมวันนี้มาคุยกันครับมาคุยกัน วันนี้พามาชมสามแสบนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ที่เข้ามานะครับผม โตโต้สวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีครับก่อน ครับ โอ้เสียงหวานจังเลยหิว เสียงหวานแบบนี้สงสัยหิวกล้วย <laughs> นะครับ สวัสดีครับพี่ออมสิสมคิดครับสวัสดีพี่สมคิดนะครับสวัสดี สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับผมวันนี้นะครับผม วันนี้เราอยู่กับควานจอยนะครับผม <laughs> หลานหลานไส้ครับหลานไส้นะครับ เข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับเข้ามาแล้วทักทายกันนะครับผม กับวันนี้ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดครั้งแรกนะครับผม <laughs> ไลฟ์สดครั้งแรกนะครับผม สามคนเองจอย <laughs> สงสัยน้องๆหิวกล้วยอะ ออมสินเสียงหวานหน่อยแล้วออมสินเสียงหวานก่อนลูก เสียงหวานหวานก่อน เออสวย กับวันนี้บรรยากาศช่วงเย็นนะครับบรรยากาศดีๆนะครับวันนี้เข้ามาพูดคุยมาทักทายกันสวัสดีจ้า โอ้ยทุ่งกุลาหิวใหญ่เลยทุ่งกุลา ว้าว แซ่บแซ่บแซ่บ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับผม นะครับ วันนี้พามาชมสามแสบนะครับ วันนี้ วันนี้ผมมีกล้วยนะครับมาให้สามแสบกินนะครับ วันนี้ ดูร้องดูร้องใหญ่เลยครับร้องใหญ่เลยครับผมโอ้ยหิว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  เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ถอย จอยถือมาถือกล่องกันนะจอย อ่า โอ้หิวหิวใหญ่เลยหิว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  เอาสวัสดีครับสวยๆก่อนเร็ว จากคนเหรอ สามคน
สองคนสามคน คนร้อยสอง
โอ้ดูทุ่งกุลาครับดูทุ่งกุลาครับผม วันนี้เราเอาของหวานให้น้องๆกินนะครับ เอามาใหม่ก็ทักทายกันเข้ามานะครับผม นี่เนี่ยเนี่ย พามาดูสามแสบช่วงเย็นๆนะครับผมเออ จะคนเหรอจอย
สี่
มีคนทักวะ
บ่ หายหายสองคน <laughs> เหลือสอง อิหยังวะ สาม ก็เลยสาม
ขอที่พ่นมามือ นี่เราของหวานให้น้องๆกินนะครับผม ต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี ใจดีนะครับที่ส่งค่ากล้วยมาให้น้องๆนะครับเออแสบหลายครับแสบหลาย สวัสดีครับก่อนแล้วสวยลูก ครับ สวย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  ครับสวยแล้ว ครับ สวย เสียงก่อนแล้วครับ
อืมสวัสดีจ้าออมสิน
นะ
สมคิด
พี่สมคิดเหรอ
อืม
ขอบคุณพี่สมคิดมากๆนะครับสำหรับของหวานของเด็กๆนะครับ สำหรับของหวานของเด็กๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
เจ็ดคนเหรอ
ชอบมากเลยครับชอบมากเลย น่าสวยแล้ว เสียงมาหมายก็เสียงครับ ลุง ด้วย
อืมเด็กๆบ้านนี้น่ารักคุณว่า
ฮะ
ลาลาดา สื่อ
สวัสดีคนนี้ครับแล้วครับทางมา
สื่อภาษาอังกฤษอ่านบอก
ครับก่อนครับก่อน โอ้ประสานเสียงกัน ทุ่งกุลาอยากกินมากเลยทุ่งกุลานี่โอ้ยร้องใหญ่เลยทุ่งกุลานี่ ลุง บน
สิบคนเหรอ
ฮะ
สิบ
ทุกคน
อืม
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันนี้กับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ เออพามาทักทายครับพาสามเสียมาทักทายครับสวัสดีครับก่อนเร็วให้สวย สวยก่อนลูกสวยก่อน สวยก่อนทุกสวย เดี๋ยว สวยก่อน หมดแล้ว เมื่อหลังเมื่อหลังเมื่อหลัง
คน
จะคน
คนรถเหรอ
<laughs> สวัสดีครับนะครับสวัสดี ผมก็อ่านผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับพี่รัตดาครับผมสวัสดีพี่รัตดาด้วยนะครับผม เออ เข้ามาใหม่ก็ทักทายกันเข้ามานะครับวันนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับเออของช่องพังออมสินนะครับของควานไก่นะครับผม เออ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ พูดคุยทักทายนะครับเออ เออพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่ออมสินครับผมนี่ออมสิน ออมสินสวัสดีจ้าสวยๆก่อนลูก สวยหน่อยสวยหน่อย ครับผมทุ่งกุลาครับทุ่งกุลา ทุ่งกุลาง่ายใหญ่ครับผมเอาสวัสดีครับก่อนทุ่งกุลาสวัสดีครับสวยลูกสวย ครับ อันนี้ก็โตโต้นะครับโตโต้ โตโต้สวัสดีครับก่อนครับ อ้าวสวัสดีได้เป็นตาหยานแท้ <laughs> โอ้ยน่ารักครับน่ารัก ออมสิน สวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีครับผมกับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ เออตอนนี้ นะครับ เราพาพี่ เอฟ ซี ทุกท่านมาชม สามแสบครับสามแสบ มีแต่ตัวคิดดื้อคิดดื้อเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับน้องจอยนะครับผม <laughs> น้องจอยครับเป็นหลานชายนะครับมา ช่วยดูแลน้องช้างนะครับผมเพราะว่าสามเชือกผมก็ดูแลคนเดียวก็ไม่ไม่ไหวนะครับ มีน้อง มีหลานเข้ามาช่วยนะครับหลานชายเอามาช่วยนะครับ มาพูดคุยมาทักทายกันนะครับผมนะครับเข้ามาแล้วก็ ทักทายผมเข้ามานะครับพูดคุยกับผมหน่อยนะครับผม <laughs> นี่ก็เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ <laughs> นะครับอาจจะติดติดขัดขัดๆนะครับผมไม่ว่ากันเนาะ นะครับออมสินทักทาย เอฟ ซี นะลูกออมสินทักทายก่อนยังไงทำยังไงลูกทำยังไงสวัสดีจ้าสวย สวยก่อน เออออมสินเสียงหวานอยู่แล้วครับสาวสวยประจำบ้าน <laughs> สาวสวยประจำบ้านของเรานี่ อ๋อขอบคุณขอบคุณพี่รัตดามากๆนะครับเออดูทุกคลิปเลยเออเป็นว่านะครับ เน็ตเน็ตอาจจะช้านิดนึงนะครับผม <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> อันนี้ก็เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับเออไลฟ์สดครั้งแรกนะครับผม นะครับของช่องพังออมสินนะครับผม ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับผมเออ เออทางช่องพังออมสินได้ทำกระเป๋านะครับ ทำกระเป๋ามา เออมาจำหน่ายนะครับให้พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ <laughs> ช่วยช่วยอุดหนุนพวกเราด้วยนะครับผมกับกระเป๋าลายน่ารักน่ารักของพังออมสินนะครับ ของช่องเรานะครับ <laughs> จุดประสงค์ที่ผมทำกระเป๋าขึ้นมานี้นะครับก็เพื่อที่จะ ได้ต่อเติมนะครับต่อเติมบ้านต่อเติมโรงช้างให้ให้น้องๆสามเสียมนะครับเพราะว่า <laughs> ตอนนี้ตัวเขาใหญ่มากแล้วตอนนี้ <laughs> ตัวเขาใหญ่แล้วก็มันมันจะเออัดกันนะครับเออัดกันเวลาเพราะว่าสองตัวนี้ก็ไม่ถูกกันนี่ ทุ่งกุลากับโตโต้นี่ครับเขาเป็นช้างช้างพลายทั้งทั้งคู่นะครับเขาจะไม่ถูกกันเท่าไหร่ เขาชอบ เขาชอบอันนี้กันครับทำใส่กัน <laughs> ชอบบู๊กันครับเออสองเชือกนี้ อยู่บ้านด้วยกันแต่ว่าบู๊กันตลอด จุดประสงค์ที่ผมทำกระเป๋าขึ้นมาจำหน่ายก็เพื่อ จะนำรายได้มาต่อเติมนะครับ ต่อเติมบ้านให้ให้น้องออมสินนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ <laughs> ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ สามแสบใครดื้อกว่ากันนี่ครับตัวขี้ดื้อครับขี้ดื้อกว่าเพื่อนตัวนี้นะครับ นี่ขี้ดื้อกว่าเพื่อนนะครับงาใหญ่ๆนี่ ดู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  ดูดูนะครับผม นี่นะครับขี้ดื้อกว่าเพื่อนนะครับผม นี่คนเรียบร้อยกว่าเพื่อนก็คนนี้ <laughs> เข้ามาใหม่ก็ทักทายกันเข้ามานะครับผม พี เอฟ ซี ทุกท่าน มาพูดมาคุยกันครับผม กับบรรยากาศไลฟ์สดครั้งแรกนะครับเออเน็ตอาจจะช้านะครับเน็ตเน็ตจะช้านิดนึง เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับผม ดูนะครับดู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  ดูทำใส่ครับทำใส่ ทำใส่ผมนะครับนี่เอ๊ ขี้ดื้อไม่เบานะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่วิครับเออสวัสดีพี่วิใช่ไหมครับผมเข้ามาเข้ามาใหม่ก็ทักทายกันเข้ามานะครับผม เออเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเออนะครับผม ทักทายกันช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับวันนี้ สามแสบใครดื้อกว่ากันก็ก็ตัวนี้แหละครับนี่นี่ทุ่งกุลานะครับทุ่งกุลาบาร์เบอร์นี่แหละ ทุ่งกุลาขี้ดื้อนี่แหละ <laughs> เข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายกันครับผมเข้ามาเข้ามาครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับทุ่งกุลากี่ปีแล้วทุ่งกุลา ห้าปีครับผมจะเข้าหกปีนะครับผม สวัสดีพี่เกษาครับสวัสดีพี่เกษาสุขดำนะครับผม น้องออมสินน่ารักที่สุด <laughs> ใช่ครับผม น้องออมสินเป็นเป็นช้างพังนะครับน้องอาจจะ เรียบร้อยกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับผม เฮ้เฮ้ไปใส่กัปตัน สวัสดีครับผมสวัสดีสิบสองคนนะครับ <laughs> ครั้งแรกนะครับกับการไลฟ์สดของเรานะครับผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับกดกดแชร์ผมด้วยนะครับผมเออแชร์ออกไปนะครับ วันนี้บรรยากาศ เย็นสบายนะครับมาพูดคุยกันครับ ดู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 นะครับดูดู ดูขี้ดื้อนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย จอยอื่นกับกัปตันมาในจอย
ตัน มาเด้อ ใช่นั่น
เบื้องบน ดูดูนะครับดูเขาทำนะครับ ดูดูนะครับดูนะครับ มาเลยมาเลยมาเลย ไปไหนไปไหนนั่น ทุ่งกุลาสวัสดีครับสวยโลกครับครับ เอฟ ซี หน่อยสวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี ก่อนสวัสดีครับ อีอีอีไม่ยอมนะครับไม่ยอม สู้ออมสินก็ไม่ได้ ออมสินสวัสดีจ้าสวยลูกสวัสดีจ้าสวย เสียงหวานแล้ว จ้าก่อน ดูพี่กับน้องก่อนนะครับดูดูดู ดู จอยหายเหรอจอย หายคนเหรอ ไปนำในบึ้ง ไปนำมันแนมไปใส่หลงกี่ ขี่รถออกไปเลย สวัสดีนะครับ สวัสดี พี่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับผมทักทายกันเข้ามาครับผม สวัสดีครับพี่กุ้งมังกรนะครับผมนะครับผม น่ารักทุกเชือกเลยขอบคุณครับ <laughs> นะครับผมสวัสดีครับสวัสดี พี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับผมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ผมด้วยนะครับผม บรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม เออมาพูดคุยกันมาทักทายกันนะครับ ดูนะครับดูดูดูขี้ดื้อใหญ่ ดูสาวสวยของเรา สวัสดี พี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีสิบเก้าคนดูนะครับผม ใจสวัสดีพี่เกษาสุขดำนะครับจะเยี่ยมน้องได้ที่ไหน ได้ที่บ้านขุนชัยทองนะครับห่างจากบ้านตะกลางแปดกิโลนะครับผม น้องเป็นน้องเป็นช้างบ้านนี่แหละครับผมก่อนก่อนที่จะมีโควิดน้องก็ไปอยู่ปางนะครับปางที่ภาคใต้นะครับผม เป็นปางโลกสวยนะครับผม สวัสดีสิบแปดคนดูนะครับผมสวัสดีครับนะครับผมเข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่จานครับผม ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกนะครับผม <laughs> บอกตามตรงเลยนะครับผม <laughs> นะครับ วันนี้เป็นวันเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของผมนะครับผม อของช่องพังออมสินนะครับ <laughs> ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะครับพูดตรงๆเลยนะครับเอ่ออ่านอ่านออกเป็นบางคำนะครับ <laughs> ควานเรียนน้อยครับควานเรียนน้อย สวัสดีคุณเนตรน้อยชันศรีนะครับโอ้คิดถึงสามแสบจังเลยครับรีบกลับมาครับผม จะอยู่ไทยตอนไหนครับ ก็ จะไลฟ์สดประมาณสามสิบนาทีนะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ปางกมลกมลานะครับคนละคนละปางครับเป็นปางลูกสวยปางเปิดใหม่เล็กๆนะครับไม่ใช่ปางใหญ่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับผมมาทักทายกันนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแชร์ออกไปนะครับแชร์ออกไป บ้านใกล้กันครับ ผู้ใดเนาะบ้านใกล้กันครับนี่ <laughs> นะครับ ควานเรียนน้อยนะครับภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอก <laughs> นะครับ เข้ามาแล้วพูดคุยกันทักทายกันนะครับผมเออถามไถ่ครับทุกสุข เอ่อทุก เอ่อถามไถ่กันนะครับ กัปตันไปไสนอกัปตันเนาะ